เป๊ะทุกงวดเด็ดทุกครั้งคอหวยแห่ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์วัดสว่างอารมณ์เลขลอยวน ชัดแจ๋วสวัสดีค่ะวันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาคอหวยนะคะแห่ขอโชคขอลาภที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ ยิ่งใกล้วันหวยออกจะมีคนไปอย่าง คึกคักเลยนะคะ และจุดไฮไลท์ที่ทุกคนต้องแวะและต้องไปส่องต้องไปดูนั่นก็คือ อ่างน้ำมนต์วัดสว่างอารมณ์หรืออ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายนะคะเพราะว่าตั้งอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกับจุดที่ตาทองงิ้วรายอยู่นะคะบรรดาคอหวยก็จะไปส่องไปเพ่งเป็นจุดไฮไลท์ของวัดเลยนะคะ โดยเลขอ่างน้ำมนต์งวดนี้นะคะนี่เลยนะคะ เพ่งให้ดีนะคะดูให้ดีนะคะนี่เลยนะคะเราจะซูมให้ท่านดูใกล้ๆนะคะ บางคนอาจจะมองเห็นเป็นเลขนี้นะคะสอง ห้าศูนย์ บางคนบอกว่าสองเก้าศูนย์นะคะหรือสี่หกบางคนบอกว่าสามหก ก็แล้วแต่นะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอันนี้ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวนะคะเพ่งแล้วก็ซูมแล้วก็ มองให้ดีนะคะมองดีๆมีเฮงนะคะเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ของวัดสว่างอารมณ์นี่ มาทีไรนี่เกลี้ยงแผงทุกทีนะคะบรรดาคอหวยนี่ ส่องแล้วก็ซื้อกันเกลี้ยงแผงเลยนะคะนี่เลยนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอท่านโดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ